ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้อพี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาสรุปเลขลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ครับทั้งเบิดก็มีอยู่สิบห้าอาจารย์ดังนะพี่น้องเด้อ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่หนึ่งพยหกเจ็ดลาวพัฒนาออก หนึ่งเก้าสามแปดห้าหนึ่ง ครับเลขล่างก็ออกสามแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาที่พ่อแต้มสรุปให้กันลุดเด้อพี่น้องเห็นบ่ครับ เด่นหกรองเจ็ด บ่มาจักตัวพี่น้อง มาแต้มคะแนนหน่อย หนึ่ง สาม ห้า แปด นะครับ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาสรุปต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะว่าจะได้ตัวใด ครับเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้อง ครับ เอาสัดๆจังหน่อยพี่น้องสัดปะพี่น้อง ครับพ่อแต้มจะเริ่มเลยเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มจากเซียนคนริมทางก่อนหมู่เลยพี่น้อง ของเซียนคนริมทางได้พี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาห้าหนึ่งเข้าตรงๆนะพี่น้องเนาะ ครับเนื้อ นี่บนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับสองนะพี่น้องหนึ่งกับสอง ครับ เอาส่วนตัวเน้นพี่น้อง สองหนึ่งสามหนึ่งสามสองสี่หนึ่งสี่สองนะพี่น้องเด้อกัน ตามนี้นะพี่น้องเนาะ เอาคอยเข่าคอยแตกปังๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับประเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูศูนย์เจ็ดเลยพี่น้อง ครับปูศูนย์เจ็ดงวดที่ผ่านมากะห้าหนึ่งเข้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อปูศูนย์เจ็ด นะครับ เอาบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับสองเน้นที่ศูนย์พี่น้องศูนย์กับสอง ครับ ครับเน้นศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ได้พี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาตัวเน้นบ่เข้าได้พี่น้อง เอาฉะนั้นแล้วพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมักสอบตัวใดก็ พิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าพ่อแต้มขอให้เข้าตัวเน้นเนาะพี่น้องจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเนาะปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชได้อพี่น้องเด้อปู่โคราชงวดที่ผ่านมากับเข่าห้าหนึ่งตัวเน้นพร้อมนะพี่น้อง ครับงวดนี้ปู่ให้มาบนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าเน้นที่สี่พี่น้อง สี่กับห้า ครับ ครับเน้นสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดนะพี่น้องเนาะ คอยเข่าปังๆอีกพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกัน ครับแคปหน้าจอครับผม ครับแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะครับเนาะปู่โคราชนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายได้อพี่น้อง ครับเซียนหนองคายบนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ดพี่น้องหกกับเจ็ด ครับ ครับแคปหน้าจอครับผมเน้นหกสามหกสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่ได้พี่น้องเด้อเซียนหนองคาย ครับคอยเขาเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง ครับเซียนชัยวานบนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้านะพี่น้องแปดกับเก้า แปด เก้านะครับ ครับเน้นแปดสี่แปดห้าเก้าสี่เก้าห้านะพี่น้องเนะตัวเน้น กันศูนย์สี่ศูนย์ห้าเนาะพี่น้องเนาะคอยเข่าคอยให้แตกเด้องวดนี้ ครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในไลน์เนาะครับเนาะเซียนชัยวานนะครับ แคปหน้าจอครับผม อ้าวลมพัดดีท่านพี่น้องเดี๋ยว เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนขาดปัดเด้อพี่น้องเด้อ ครับเซียนขาดปัดเบิกเลขสามตัวสี่ตัวเบิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อ บนล่างวิ่งรูดศูนย์ตัวเดียวพี่น้อง ครับศูนย์ตัวเดียวนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับส่วนจับคู่พี่น้องเน้นศูนย์ห้าแปดหนึ่งได้พี่น้องเด้อ เอามักตัวเด็ดพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับประเตรียมขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่ได้พี่น้องเด้อพ่อแหล่นอนนา ครับบนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับสามเน้นที่สามพี่น้อง พ่อแหล่นอนนาหนึ่งกับสาม ครับ ครับเน้นศูนย์สาม สามเจ็ด หนึ่งเจ็ดได้พี่น้องเด้อพ่อแหล่นอนนานะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับประเตรียมขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ครับปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมาเข้าตัวเน้นนะพี่น้องเนอะสามแปดเข้าตรงๆนะครับเนาะงวดนี้ปูให้มาบนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าเน้นที่ห้าพี่น้อง สี่กับห้า สี่ ห้านะครับ ครับส่วนจับคู่เน้นสี่ห้าห้าเก้าห้าศูนย์ห้าสองนะพี่น้องเด้อปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะครับเนาะปู่ศรีสะเกษนะครับคอยปังๆอีก นะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อฉลองนะพี่น้องเด้อ พ่อฉลองบนล่างวิ่งลูดแปดกับเจ็ดพี่น้องแปดกับเจ็ด เจ็ด แปดนะครับ ครับเน้นแปดสองแปดสามแปดห้าเจ็ดสามและพี่น้องเด้อพ่อฉลอง นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อฉลองเนาะครับเนาะปล่อยปังๆงวดนี้นะพี่น้อง ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานพี่น้อง ครับเซียนหนองหานบนล่างวิ่งลูดสี่กับหกนะพี่น้องเด้อ สี่กับหก นะครับ ครับชุดเน้นนะพี่น้องชุดเด่นหกสองหกหนึ่งหกศูนย์ รองสี่หกสี่เก้าสี่ศูนย์เน้นหกสองหกศูนย์สี่หกพี่น้องเซียนหนองหาน แคปหน้าจอครับผม ครับประเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเพ็งนะพี่น้องเด้อเซียน พ่อเซียนเพ็งเนาะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาเข้าตัวกันตัวร่องนะพี่น้อง ครับงวดนี้ให้มาบนล่างวิ่งรูดหกกับสองเน้นที่หกพี่น้องหกกับสอง สอง หกนะครับ ครับ แคปหน้าจอครับผม หกหนึ่งหกสองสองห้าตัวเน้นนะพี่น้อง ครับขอเตรียมขอขอบคุณพ่อหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพลงเนาะครับเนาะคอยปังๆอีก ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมนะพี่น้อง ครับพ่อช่างคมงวดที่ผ่านมากับแปดสามเข้าตัวกลับพี่น้อง ครับงวดนี้พ่อช่างคมให้มาบนล่างวิ่งลูดศูนย์กับเก้าเน้นที่ศูนย์พี่น้องศูนย์กับเก้า ศูนย์ เก้า นะครับ เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อพ่อช่างคมเน้นศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้านะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาบอตัวเน้นตัวเน้นบ่เข้าได้พี่น้องเด้อเข้าตัวที่บ่เน้น เก้าสามเก้าสี่เก้าห้ากับพิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม อย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆพ่อช่างคมนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังนะพี่น้องเด้อปู่สมหวังพ่อแต้มบ่ได้เอามาลงหลายงวดแล้วเด้อพี่น้อง ครับถือว่างวดนี้เป็นงวดแรก ครับบนล่างวิ่งลูดศูนย์กับห้าเน้นที่ห้าพี่น้องศูนย์กับห้า ศูนย์ ห้านะครับ ครับเน้นศูนย์ห้าสองเจ็ดได้พี่น้องเด้อ ครับตัวที่บ่เน้นเฮามักเฮากับพิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำพี่น้อง แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนเลขสามตัวเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอไว้ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนนะพี่น้อง ครับเซียนหยวน งวดที่ผ่านมาเลขวิ่งเขาทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเด้อเซียนหยวนบนล่างวิ่งโลดหนึ่งกับสี่พี่น้อง หนึ่งกับสี่ หนึ่ง สี่นะครับ เอาจับคู่เน้นที่หนึ่งสี่หนึ่งหก หกสามแปดสี่ได้พี่น้องเด้อ ครับคอยเข่าคอยแตกปังๆเนาะพี่น้องเนาะจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอกับขอขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับคอยเข่าคอยแตกปังๆงวดนี้พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันนะครับ ครับไปต่อครับผมสุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อก็คือของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับของพ่อแต้มเฮาก็เห็นน้ำกันนั่นแหละเนาะพี่น้องสูตร ครับ สี่กับห้าพี่น้องสี่กับห้า สี่ ห้านะครับ เอาพ่อแต้มเน้นให้เก้าสี่เก้าห้าแปดสี่แปดห้านะพี่น้องเด้อเหลือศูนย์สี่ศูนย์ห้าสองหลักสองหาง ครับผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกเนาะพี่น้องเนาะ ครับบัดนี้พ่อแต้มพามานับคะแนนน้ำกันเนาะพี่น้อง ครับไปเบิ่งน้ำกัน นะครับ เห็นเห็นนะเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ศูนย์พี่น้องสี่คะแนน หนึ่งสามคะแนน สองสามคะแนน สามหนึ่งคะแนน สี่ ห้าคะแนน ห้าสี่คะแนนหกสามคะแนนเจ็ดสองคะแนนแปดสองคะแนนเก้าสองคะแนนพี่น้อง เป็นจังใดพี่น้องเอ้ยบาทนี่ส้นลายตัว เด่นสุดนี่หาคะแนนก็คือสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับล่อง ศูนย์ ศูนย์กับห้าพี่น้อง ครับเตรียมหน่อยเบิ้งนะพี่น้องเด้อซุ่มเตรียมหน่อย นะครับ ครับซุ่มแต้มหน่อยก็เบิ่งไว้ได้อพี่น้องเด้อ ครับขอให้มาเนาะพี่น้องสี่ ศูนย์ห้าตัวรองเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาผิดพลาดประการใดพอแต้มกราบขอโทษขออภัยได้อพี่น้องเด้อ ครับ ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ตามนี้เด้อพี่น้องเนาะตามคะแนนนี่ละมากะ คะแนนหน่อยก็เบิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อ ครับสองงวดแล้วที่มาเต็มหน่อยเต็มหลายบ่มานะครับ หาหัวนี้คอยมาเนาะพี่น้องเนาะจะได้โศกๆมันๆกัน หรือว่าผิดพลาดประการใดพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยได้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พอเตรียมน้ำแดงเนาะครับเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องโศกๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับเนาะพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม